สวัสดีนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาอังกฤษกันนะ วันนี้เราจะเรียนอังกฤษเต็มๆ3 ชั่วโมงลูก ไม่นะครับคือผมไม่เรียนนะครับ ครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TN Channel ครับ วันนี้นะครับผมก็มาอยู่ใน map ผีซึ่ง map ผีผมจะมาคนเดียวก็ไม่ได้นะครับ ผมก็เลยพาเพื่อนมาด้วยนะครับนะ ซึ่งเพื่อนผมก็ นั่นแหละก็เพื่อนนั่นแหละนะเห็นไหมไอ้เสื้อฟ้าๆเนี่ยหัวโล้นๆนะครับ สวัสดีครับ โอ้โหเสียงอย่างกับสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเลยนะรู้ๆกันอยู่ตัวเลย เอาละครับกลับเข้าสู่เกมนะครับเพื่อโอ้โหกลับเข้าสู่เกมเพื่อก็เจอปั๊บเลยมาครับเราต้องรีบหนีมัน หนีให้เร็วที่สุดเอาทางตันช่วยละ อีฟันหลอ ไม่ใช่ครูเป็นอีฟันหลอ ไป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  ไปกับเพื่อนนี่แหละครับนะ ไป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  เอ้ยมาแล้วเอาไงกูจังหวะนี้ใช้เดี่ยวเลยครับเราไม่ตามเพื่อนแล้วครับไปครับจังหวะนี้ วิ่งได้วิ่งครับ ไปไปไปอุ้ยนั่นไงลูกศร แล้วเอ้ยไม่ใช่ อุ้ยไงอันนี้ของจริงอันนี้ของจริงไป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 เราต้องรีบเข้าไปครับเราต้องรีบเข้าไป จังหวะนี้ครับกระโดดเข้าไปโอเครอดครับ รอดเฉย รอดเฉย งานรอดเป็นสิ่งที่ดีใจมากๆกับการที่กระโดดเข้าท่อทันนะครับ มาครับระหว่างรอเพื่อนครับเราก็จะทำการกระโดดปลากัว ชึบ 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 ง่ายเกินนะง่ายเกิน เฮ้ยมันยังไม่มาอีก วิ่งวนครับวิ่งวนระหว่างรอนะครับเราก็จะวิ่งวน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 โอ้โหเวียนรู้สึกเวียนหัวรู้สึกเวียนหัวมากเลยตอนนี้รู้สึกเวียนหัวเซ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  เวียนหัวมากเลย รู้สึกเวียนหัวครับโอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเวียนหัวไปมากกว่านี้ เราก็จะไปทำการตัดไปตอนที่เพื่อนมาเลยนะครับไปโอเคครับตอนนี้เพื่อนผมก็มาแล้วนะครับไปครับเราก็จะกลับถิ่นฐานของเรามา กระโดดมา รีบๆมา โอเคไป ไปครับโอ้ด่านเลเซอร์นี่ก็ง่ายๆนะครับว้าย ตก อันนี้มีฟุบด้วยนะถ้ากระโดดไปเรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยครับมาครับเราก็จะรอเพื่อนนะครับเราจะไม่ทิ้งเพื่อนนะครับเราเป็นเพื่อนกันนะครับเราจะไม่ทิ้งเพื่อนนะครับเพื่อนเราก็ต้องฉลาดฉลาดหน่อยนะครับมันต้องรีบมาครับโอเคครับมันฉลาดมากเลยครับไปครับอู้ด่านอะไรง่ายเกิน ไป มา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  มามามาโอเคสวยไปครับ ไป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 โอ้โหแหลกแหลกโอ้โหแหลก อุ้ยอันทำไมอันนี้มันหมุนช้าจังเนี่ย ยังไงครับ โอเค <laughs> เพื่อนไปกองอะไรตรงนั้น มาครับระหว่างรอ เราก็จะดูความโชคดีสวย อะไรอีกเนี่ยสนามบาสมาอีกแล้วโอ้แหลกอีกแล้ว มา โผล่มาเฮ้ยมันจะโผล่มาใช่ไหม ผมรู้ผมเคยไปดูคนอื่นเขาเล่นมามันต้องมีคนโผล่มาแน่นอน 100% แต่นี่มันยังไม่มานะครับวิธีก็คือเราต้องทำยังไง เราต้องวิ่งไปใกล้ๆประตูหน้าเนี่ยตกใจ โอ้โหเสียงตกใจมาก มาดิฟันหลอมาดิฟันหลอมาดิ มาดิมาดิ แน่จริงก็มาดิแน่จริงอ่ะมานี่ครับตามลูกศรไปครับ อ๋อโอ้มันให้ลงท่อแล้วไป เรียบร้อยนะครับ มาครับรอเพื่อนครับจังหวะนี้เราต้องรอเพื่อนโอเคโอ้มันมาเร็วทันใจมาก ไป อุ้ยอันนี้อีซิ โอ้โหตกจักรวาลเลยนะเนี่ย โรงเรียนเราตั้งอยู่ตรงจักรวาล นะครับ ต้องไปยังไงต่อแหวะ อีกแล้วเลย ไม่เราต้องไปให้ได้ครับเราต้องไปให้ได้ก็ไปตรงนี้ก็ได้อะ โอ้ยสนิมกัดเท้า ไม่ได้ไม่ได้สนิมกัดอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เราต้องใช้วิชานินจาที่ฝึกมา จะว่าไปมันก็น่าจะแพ้แหวะ โอ้สนิมกัดอะไม่ดีเลย เฮ้ยมันทำยังไงวะเพื่อนมันถึงจะผ่านไปได้ เอายังไงได้ละ สวย ไปครับไปต่อครับไปต่อ ไปต่อครับไปต่อ ตรงนี้มืดจัด มืดจัดจัดเลยนะครับ ไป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  ไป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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหทำไมมันคดเคี้ยวอย่างนี้ครับทาง คดเคี้ยวมาก ไปครับไปไป ไปไปไปโอเคปีนบันไดขึ้นไปนะครับอ้าวอันนี้เรารอเพื่อนนะเราไม่ได้ตั้งใจให้เพื่อนมาแซงนะอันนี้เขาทุยอันนี้เราเรียกว่า รอเพื่อนนะครับอะไรเนี่ยดักดักอะไรเป็ดหรือเปล่า มาครับไหนเป็ดตัวไหนหรือจะสู้ ผมหัวโล้นเพิ่งบวชมาเสื้อส้มด้วยใช่เลย ไม่กลัวผีนะเสื้อส้ม เป็นพระเชียวนะครับ ไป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 เลย ท่อมันต้องอยู่แถวนี้แหละมันต้องอยู่แถวแถวมุมนี่แหละนี่ไงไปไปกระโดดขึ้นไป โคตรน่ากลัว ไม่ได้ดิอย่างนี้ ทำไมครับ เราต้องรีบ กว่านี้ครับ รู้สึกว่าเป็ดมันเร็วนะจะอัปเกรดขึ้นนะครับเนี่ย ไปไปครับไป เราต้องไปให้ถึง ไป โอเค รู้สึกว่าเราเร็วกว่าเป็ดนะรอบนี้ ไปครับ เป็นความภาคภูมิใจที่แบบ ไม่อยากจะภาคภูมิใจนะ วันนี้ผมจะพามาดู สถานที่ลับด้วยครับ รู้ไหมว่าแถวนี้มันมีสถานที่ลับด้วยนะ นี่ให้เรามาตรงท่อตรงนี้นะ แล้วเราก็เดินไปเดินไป คุณผู้ชมเห็นรูไหมตรงนี้ ให้คุณผู้ชมเข้าไป คุณผู้ชมก็จะเจอกับนี่สามตัวนี้คือตัวที่เราต้องเจอนะครับ แต่เรายังไม่เจอเชฟนะ ไปออกไปกัน ออกไปครับออกไป โอ้ย เหมือนจะมีเหล็กด้วยนะ นี่ไม่เป็นไร ไป ไม่เป็นไร ไป ไป เออ เฮ้ยไอ้ด่านนี้คุ้นๆ เหมือนอยู่ใน map อะไรสัก map นี้แหละ ผมเคยเห็นนะครับ ผมเคยเล่นหลาย map มากเลยใน Roblox นะครับ ก็ส่วนยาก <laughs> ก็ส่วนมากจะเล่น map ดังๆนะ อันนี้อะไร เลเซอร์ ไป กระโดด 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 เอ้ย คนโดดดิ กาไม่ได้โดด เออ 5 บาท 10 บาทก็เล่น ไปครับ ไปไปเราขึ้นบันไดไปครับ อุ้ย กับดัก น่ากลัวมาก มันน่ากลัวจริงเลย ไปไปไปมันน่ากลัวจริงเลย โอ้พระเจ้าช่วย พระเจ้าช่วยกล้วยทอด อะไรคาร์ดอะไรศิลปะ เออ มันน่าจะเป็นเกี่ยวกับศิลปะสักอย่างหนึ่งนะครับ มันคืออะไร เราเข้าไปดูกันครับ โอ้ประตู ประตูก็เปิดยากจังเลย โอเค เข้ามาได้แล้วอะไรแบบเป็นหุ่นโอ้สบาย ผมก็แค่เดินผ่านมันไปง่าย ๆ นะครับนะ แต่ว่าเสียงมันก็น่ากลัวอยู่นะ อุ้ยไอ้ลูกวางแพงเมื่อกี้ ผมจะไม่หันกลับไปดู เดี๋ยวฝันร้ายนะครับ ไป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 ครับ เราต้องรีบไป อุ้ยนึกว่าจะโดน เหมือนจะได้กลิ่นอะไร หอมออกมาจากห้องนี้เอ้ย ไม่หอมดิ โคตรเหม็นเลย เหม็นมากเลย เป็นกลิ่นที่เหม็นมาก ชวนสะอิดสะเอียนมาก อะไรเนี่ยนั่นไงมันเขียนว่าโรงอาหารไง ไปครับ เราต้องเข้าไป สมหมาย เอ้คุณลุงสมหมายใช่ไหมผมจำได้โรงเรียนนี้ คุณลุงสมหมายเป็นพ่อครัว เดี๋ยวทำไมมันไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่สมหมายแล้ว สมหมายแปลกๆนะสมหมาย สีชมพูคือถ้าเราโดนแล้วมันจะวิ่งช้านะครับ เราอย่าไปโดนนะ คือผมไปเล่นมาแล้วไงดัดทุยคือผมไปเล่นมาแล้วตาหนึ่ง ยิ้มกระชากใจไปหนึ่งทีไปครับ การเดินทางอันแสนยาวนานของเราให้ลงไป ฮึบ กั้นหายใจทุกคนกั้นหายใจ ทำไมโรงเรียนเรามาถึง รันทดขนาดนี้ มันทำให้เด็กทุกคน โอ้โหขนาดเรียนวิชาอังกฤษต้องเรียนตั้ง3 ชั่วโมง ปกติคุณครูที่โรงเรียนเราจะไม่ใช่แบบนี้ ถึงค่าเทอมมันแพงก็จริงพ่อแม่อุตส่าห์ พามาเรียน แต่ทำไม โรงเรียนแห่งนี้มันช่างน่ากลัว ฉันต้องหาวิธีออกไปจากโรงเรียนนี้ให้ได้ นี่ไงทางออกฉันจำได้ มันเชื่อมจากตรงนี้ จากสระว่ายน้ำ ไปฉันต้องรีบไป รอบนี้จะเจออะไรก็เจอเพราะออกไปเราจะเจอรถบัสแล้วโอ้โห โอ้โหโอ้ยมากันหมดเลยโอ้พี่น้อง เราต้องใช้สเต็ปวน นี่มันเป็นสถานที่เล่นพละประจำของโรงเรียนเรานี่ ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ คุณลุงสมหมายออกมาตั้งแต่ตอนไหนนะ ไปครับเราต้องรีบเข้าไป โอเค มาดิ ได้เวลา บอกลาโรงเรียนนี้แล้วสินะ โรงเรียนแห่งนี้เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เอาทำไมเพื่อนเรา ไปอย่างนั้นอ่ะ เพื่อนเราเอ้าแล้วรถไม่มีคนขับอย่าบอกว่ามันจะมีผีคนขับรถนะไม่เอานะ ฉันกลัวแล้วนะฉันรู้สึกเหนื่อยมาก ไป ไม่รู้ว่าจะไปถึงที่ไหน ที่รู้ๆคือฉันรู้สึกดีใจมากที่รอดพ้นจากโรงเรียนนี้สักที ฉันรู้สึก ดีใจและปลาบปลื้มอย่างบอกไม่ถูก โรงเรียนแห่งนี้มันฆาตกรชัดๆ ต่อมาเรียนแรกๆก็สอนดีเข้าใจง่าย รู้แหละว่าสอนนาน แต่ปกติก็สอนแค่2 ชั่วโมงนี่คือนานสุดละ รอบนี้เอามา3 ชั่วโมงแล้วสักหน่อยจะไม่10 ชั่วโมงเลย แต่ยังไงตอนนี้ ฉันก็ออกมาจากโรงเรียนแห่งนี้ได้แล้วฉันก็จะไม่ขอพูดอะไรมาก โอเคนี่มัน สนามเด็กเล่นนี่ โอเคตอนนี้เราก็ถือว่า จบด่านแล้วนะครับคือไม่รู้ว่า EP หน้าผมจะไปเล่นด่านไหน ก็ฝากติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับเอามานี่ มานี่มานี่เดี๋ยวจะปิดคลิปพร้อมกับเพื่อนนะครับเฮ้ยมานี่ โอ้สนจังเลย เอามาดิเฮ้ย เอามาดิเฮ้ย มาดิ เอามันจะวิ่งไปไหนนะเฮ้ย เอาปิดคลิปอย่างนี้แหละโอเคครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกด ไลค์นะครับแล้วก็โอ้ย กดไลค์แล้วก็กด subscribe แล้วก็ ฝากกดแชร์ช่องเราด้วยนะครับสำหรับ ครั้งหน้าผมจะมาเล่น map อะไรก็อย่าลืมติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ